Power Delivery ได้สูงสุดได้ถึง สิบแปด วัตต์ คิว ซี สอง คิว ซี สาม ก็ยังใช้ได้เลยเถิดไปถึง คิว ซี สี่ เลย เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ เมื่อวันซืนนี้วันที่ ยี่สิบสาม มั้ง ก็มีข่าวออกทางทีวีด้วยทางสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยเรื่องของที่เขาวาง power bank เอาไว้เฉยๆระเบิดขึ้นมาไฟลุกควันขโมงท่วมบ้านเลย มันก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะ มันมีข่าวมาตลอดเลยนะ สาเหตุที่ power bank หรือพวกแบตเตอรี่สำรองเกิดระเบิดลุกไหม้ มักจะเป็นแบตเตอรี่พวกลิเธียม li-ion ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เข้าใจผิดละ ส่วนมากเซลล์แบตเตอรี่ที่อยู่ใน power bank น้อยมากที่เป็นลิเธียม li-ion เพราะมันแพงแล้วก็ความโตของก้อนเนี่ยมันทำให้ power bank slim บางแข่งกันไม่ได้ เขาก็เลยมักจะใช้ลิเธียมโพลิเมอร์ระเบิดทั้งที่ไม่ได้เสียบชาร์จ ยี่สิบเก้า มิถุนาหกหก มันระเบิดง่ายมันมีปัญหาบ่อยเพราะว่ามันใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์คุณภาพต่ำๆเกรดรีไซเคิลหรือว่าเป็นของตกเกรดจากที่เขาคัดทิ้งแล้วอะไรก็เอามาประกอบเป็น power bank ราคาถูก สอง สามร้อย สาม สี่ร้อย แต่ท่านก็ต้องแบกรับความเสี่ยง แต่ว่าตอนนี้เรามี Portable Power Bank แล้วก็เป็น Charger LiitoKala รุ่น Lii-MP2 ซึ่งยี่ห้อนี้นานแล้วนะ หลายปีแล้ว ผมใช้แท่นชาร์จ ใช้อุปกรณ์ของเขามาหลายอย่างนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จเนี่ยเป็นตัวที่ผมใช้ประจำเป็นหลักเลย ได้รับมาตรฐานรับรองส่งขายได้ทั่วโลกเหมือนกัน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เขารองรับแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ใส่ได้ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ใส่ได้หมดเลย ที่นิยมกันก็จะเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะ LiitoKala Lii-MP2 เขาจะมีมา สาม สี มีสีแดง สีเขียวแบบเขียวเขียวเข้มเลยนะ dark green dark เขียวมะกอกเลย แล้วก็ dark grey นะครับ สีเทา ก็ชอบสีไหนก็ลองสอบถามดู ตอนนี้ราคา street price ทั่วๆไปที่เขาขายกันเนี่ย ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ทางโปรดาแบตเตอรี่เขาไปดีลได้มาในราคาที่ถูกมากๆ พิเศษมากๆเลย ในคู่มือก็จะมีหลายภาษามาแบบนี้นะฮะ ส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะมีอันนี้ อันนี้ สามหน้าครึ่งนะครับ ประมาณโดยประมาณ รายละเอียด ทางด้านหลังกล่องเนี่ยก็คือ Input ชาร์จไฟเข้าเนี่ยเป็น คิว ซี สาม หรือ พี ดี สาม ก็ได้ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ หรือว่า ห้า โวลต์ สอง แอมป์ แบบโบราณแบบเดิมๆก็ได้ ทางด้าน Output ที่จ่ายไฟออกมาเลี้ยงอุปกรณ์เนี่ย คิว ซี สาม Power Delivery สาม จ่ายมาเป็น เก้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ แล้วก็ ดี ซี ห้า โวลต์ สอง แอมป์ แบบโบราณอีกเช่นกัน Legacy นะ ไปชาร์จพวก Apple อะไรพวกนี้ได้ ในแพ็คของเขานี้จะมีตัวเครื่องใส่มาใน ซองแบบนี้อีกทีหนึ่งซองพลาสติก มีสาย usb Type C ดีๆ มาให้ยาวน่าจะ หนึ่ง เมตรละ เป็นแบบ A to C ตัวนี้เป็นตัวแปลงเวลาเราใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่เราไม่ได้สะดวกที่จะใช้ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มันจะหลวม พอใช้ตัวนี้เป็นตัวแปลง เดี๋ยวบอกวิธีการใส่ให้ ดูที่ตัวเครื่องก่อนนะ ด้านหลังก็จะสเปคเหมือนกับที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้เลย มีตรารับรองมาตรฐานสากล มีสติกเกอร์วอย กันปลอมกันถอดกันรื้ออะไรมา รองรับแบตเตอรี่ สอง สล็อตแบบนี้ ไซส์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งแปด ก็คือ diameter เส้นผ่าศูนย์กลาง หกห้า ก็คือความยาวตัวนี้ หกสิบห้า มิล หกจุดห้า เซน หกจุดห้า เซนเป๊ะเลยนะ อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ หนึ่งแปด สิบแปด มิล หรืออีกไซส์หนึ่งที่เขารองรับที่เขาแนะนำเลยก็คือ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สองหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เส้นผ่าศูนย์กลางใน ยี่สิบเอ็ด มมเจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็เอาแค่ เจ็ดสิบ พอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นี่เห็นไหม เจ็ดสิบ มม เป๊ะเลย อันนี้คือรหัสของแบตเตอรี่ li-ion แบบนี้เป็นที่นิยมใช้มาก แรงดันปกติที่เรานิยมใช้กันก็จะมี สามจุดเจ็ด โวลต์ อาจจะมีบางรุ่นที่เป็น สามจุดหก โวลต์ ที่เป็นเซลล์พิเศษอะไรอย่างพวกนี้นะครับ ยี่ห้อ เอส โอ เนี่ยถ่านไฮโซ ราคาแพงมาก สามจุดหก โวลต์ ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ด้านนี้จะเป็นขั้วลบ ด้านนี้ก็เป็นขั้วลบเหมือนกัน เพราะว่าวงจร power bank เนี่ยจะเป็นการใช้แบตเตอรี่แบบขนานกัน รุ่นนี้ใส่ได้สองก้อน ด้านนี้เป็นขั้วบวกทั้งคู่เหมือนกัน ตัวนี้เขาจะทำเป็นสปริงเอาไว้เพื่อรองรับ flexible ตามขนาดความยาวของแบตเตอรี่ ก็ใส่ได้ประมาณนี้ฮะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยใช้เป็นหัวเรียบแบบนี้หรือหัวนูนแบบมีปุ่มก็ได้ หัวนูนแบบมีปุ่มก็คือเป็นเป็น button head แบบนี้นะ เป็นปุ่มๆแล้วหัวเรียบก็เป็นแบบนี้ เขานิยามมาว่าช่องนี้คือ บี หนึ่ง หรือแบตเตอรี่หนึ่ง หรือแบงค์หนึ่งนั่นเองนะ ด้านทางด้านซ้ายนะจะเป็นช่องหนึ่ง ทางด้านขวานี่ก็จะเป็นช่องสอง แบตเตอรี่ที่แนะนำให้ใช้ควรจะเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพดีๆ ก็จะใช้ได้ทนใช้ได้นานใช้ได้อึดเลย แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยอย่างดีๆ ความจุจะประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สองก้อนเอามาขนานกันก็ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ แต่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ของแบตเตอรี่ดีๆ แบตเตอรี่ลิเธียมเกรดสูงแบบนี้เนี่ย มันดึงไฟออกมาใช้ได้มากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่เป็นก้อนแบนๆ แล้วก็บวมเนี่ยเนี่ยตัวไอ้เนี่ยบวมแล้วก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วเนี่ยนะ ใช้ไม่เท่าไหร่ก็บวม หรือบางทีไม่ใช้ก็บวม แต่อย่างนี้โอกาสบวมยากมาก แบตเตอรี่พวกนี้ดึงไฟออกมาใช้ได้ไม่เท่าไหร่หรอก ยิ่งถ้าอยู่ใน power bank เกรดที่แบบ สองร้อย กว่าบาท สามร้อย กว่าบาท ดึงมาใช้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ในขณะที่พวกนี้อาจจะดึงได้ออกมาได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็มี ถ้าถ้าตัวที่มัน ดีๆหน่อย ตัวนี้ก็ถือว่าได้เยอะ คุณภาพความทนทานก็ต่างกัน อ่ะพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะเช็คก่อนเลยว่าเขาทำงานหรือยัง ตอนนี้เราก็กดตัวนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแบตอยู่ในนี้เฉลี่ย ตอนนี้เขาเฉลี่ยให้เรานะ สองก้อน แต่ละก้อนอาจจะมีกระแสไม่เท่ากัน ตอนนี้อยู่ในสถานะของ out ของการจ่ายไฟออก เวลาชาร์จใช้สายแบบ ซี ทู ซี ได้ไหม เดี๋ยวผมลองเสียบ ซี ทู ซี ดูนะ อ่ะ in ได้เหมือนกัน มีสัญญาณ in เข้ามาแล้ว ใช้ A ใช้ ซี ทู ซี ได้ ใช้ เอ ทู ซี ก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่าที่เขาแถมมาเป็น เอ ทู ซี เอ ทู ซี มาเสียบก็ in เหมือนกัน แล้วเวลาเขา in อยู่เนี่ย เราอยากจะรู้ว่าสถานะของช่องหนึ่งกับช่องสองเนี่ย เรากดตรงนี้ดู กดสวิตช์ ตัวนี้มีสวิตช์อยู่ตัวเดียวตรงนี้ บี หนึ่ง คือตรงนี้นะครับ บี หนึ่ง อันนี้ก็ in ศูนย์จุดสอง แอมป์ ชาร์จน้อยมาก เพราะอะไร <laughs> เพราะว่ามันมันเต็มอยู่แล้วนะ มันก็ชาร์จได้แค่นี้แหละ กดดู บี สอง บี สอง ก็ได้ ศูนย์จุดสอง แอมป์ เหมือนกัน สี่จุดหนึ่ง โวลต์ เพราะว่า มันเต็มอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมเอา บี สอง ออกก่อนนะ ลองเอา บี สอง เอา หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ใส่เข้าไป แต่อันนี้อย่าทำนะ เวลาใช้จริงๆ ใช้ต่างชนิดกันนี่อันตรายมากๆ อ่ะ ลอง detect เป็น บี สอง อ่า บี สอง จะชาร์จเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมฮะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ลองเอา บี หนึ่ง ออกด้วยก็ได้ ก็จะได้ไม่ไม่แชร์ไม่เฉลี่ยเลยนะ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ เก้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วนะ ชาร์จ หนึ่ง แอมป์แล้วเนี่ย ขึ้นถึง หนึ่ง แอมป์แล้ว แต่ว่าก้อนนี้ก็มีไฟอยู่ มีไฟอยู่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกัน อันนี้เขาบอกแรงดันของแบตก้อนนี้ นะครับ สี่จุดหนึ่ง ก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกัน ก็เสียบ input อยู่เนี่ย กดสลับสถานะดู บี หนึ่ง บี สอง ได้ ตอนนี้เป็นศูนย์หมด เพราะว่าไม่ได้ใส่ถ่านไว้ กดดูได้เฉยๆ มันก็จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการประสิทธิภาพ ต้องการความปลอดภัยสูงสุด โดยเฉพาะอาชีพอย่างผมเนี่ยที่ใช้ กล้องใช้ Action Cam ใช้อุปกรณ์พวก wireless ที่มันต้องใช้ชาร์จด้วย usb เยอะๆเนี่ยจำเป็นมากเลย แล้วก็ต้องอาศัยอุปกรณ์ที่เชื่อถือได้จริงๆ usb Type C เนี่ยได้ทั้ง in ทั้ง out แต่ usb Type A out ได้อย่างเดียวนะฮะนี่ครับ สถานะของการชาร์จขึ้นแล้วนะฮะตรงนี้ กระพริบแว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 บมาตลอดแบบนี้ บางอย่างมันก็ชาร์จไปใช้ไปได้ เช่น Action Cam รุ่นใหม่ๆ พวกนี้ถ้าเรายังไม่ได้สะดวกที่จะพักซีน ไม่สะดวกที่จะหยุดเพื่อจะทำการเปลี่ยนถ่าน ก็จะชาร์จไปด้วยเลยก็ได้ เปิดกล้องใช้งานได้ปกติ รุ่นนี้เปิดมาแล้ว record เลยก็ได้ ก็ชาร์จได้ทีนึงประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ในระหว่างที่เราใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วย สถานะการชาร์จก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ กด record กด อะไรต่างๆ กดเมนูเขาก็ทำงานให้เราได้ปกติ อันนี้คือการนำไปประยุกต์ใช้ อ่า อันนี้ เป็นเรื่องของใช้ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะฮะ ที่เกรดดีๆ คุณภาพดีๆ ทีนี้เรามาดูการใช้กับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ผมไม่แนะนำให้เอาฐานเก่ามาใช้ แต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่าง ไม่ได้ยกตัวอย่างมันมีอยู่บนโต๊ะผมฐานเก่าจากของ Panasonic แล้วก็อันนี้เป็นฐานใหม่ๆของยี่ห้อ Eve ฐานเขียวในตำนานเลย ก็ใส่เข้าไปสองก้อน ขนานกันได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่แนะนำนะ แนะนำให้คุณภาพใกล้เคียงกันหรือเท่าๆกัน อินพุตเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สลับ ดู บี หนึ่ง บี สอง ได้แล้วเห็นไหมฮะ บี หนึ่ง เนี่ยมีแรงดันอยู่ในนี้ สี่จุดหนึ่ง โวลต์แล้ว แล้วก็ชาร์จเติมให้ที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แอมป์เลย เรามาดู บี สอง กันบ้าง บี สอง ก็มีอยู่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์แล้ว กำลังชาร์จเติมให้ที่ หนึ่งจุดสอง แอมป์เหมือนกัน เต็มเร็วฮะ เป็น พี ดี ด้วย เป็น Power Delivery ด้วย เพราะว่าช่องที่ผมเอาไฟมาเนี่ยเขามี พี ดี ไง เขาก็เลยรองรับเป็น พี ดี มาด้วยเลย ทีนี้ถ้าใช้กับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ย ก้อนมันเล็กกว่า สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เยอะอยู่ มันก็จะหลวมเวลาเรา ไปข้างนอกอะไรพวกนี้มันอาจจะกระเทือนอาจจะงอกแงกอาจจะมีเสียงหรืออาจจะ หลุดได้นะครับ มันไม่ถึงกับหลุดหรอกแต่ว่ามันจะน่ารำคาญหน่อยนะ เขาก็เลยให้ตัวนี้มาอะแดปเตอร์สำหรับแปลงใช้กับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ยมันจะกดลงได้พอดี แต่ตัวนี้ไม่ใช่วางลงไปเฉยๆแล้วปิดเขาจะต้องมีร่องดูตรงนี้ครับ มีลูกศร มีลูกศรหัวลงแบบนี้ นี่ตรงกลางเขียน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มีลูกศรหัวลง แล้วดูด้านข้างเขาจะมีร่อง มีเป็นสันแบบนี้ขึ้นมานะฮะ วางตามนี้นะฮะ เอาลูกศรลงตามนี้ ตรงนี้ก็จะมี ร่องเหมือนกันเห็นไหมฮะ ตรงตรงแม่เหล็กเนี่ยจะมีร่องทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เอาวางลงไปตามทิศทางลูกศรเนี่ยนะ แล้วก็ ดันลงไปแบบนี้ ติดอยู่กับฝานี่เลย ไม่หลุดไม่หายไปไหนเลย ปิดลงไป แม่เหล็กตัวนี้แรงนะ สองฝั่งเนี่ยก็ใช้แม่เหล็กอย่างเดียวเลย เพราะตัวนี้เนี่ยทั่วๆไปผมเห็นเขาขายกันสี่ร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า แต่ตัวนี้โอรดาแบตเตอรี่เขาไปดีลได้มาพิเศษเลย เขาขาย สามร้อย กว่าบาท แต่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าราคานี้เขามีเยอะไหม มีกี่ตัวอะไรนะ ต้องรีบสอบถามเขาดูนะ ราคานี้คุ้มมาก ท่านที่คิดว่าบวกลบคูณหารแล้วแพงกว่า power bank สำเร็จรูป ก็ลองนึกถึงว่าเสี่ยงกับการบวมการระเบิด เสี่ยงกับการที่มันใช้ได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก้อนหนึ่งเบลอเบล่าดึงไฟไปใช้ได้ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้ ดึงไฟไปใช้ได้เยอะกว่านะครับ ก็คุ้มค่ากว่า power bank เนี่ยทุกตัวทุกรุ่นไม่ว่าจะแบตดีแบตไม่ดีอะไรก็ตามมีค่าค่าหนึ่งนะที่ power bank ทุกตัวจะต้องมีเขาเรียกว่าค่า พี ซี อาร์ หรือ power conversion rate power conversion rate นี่มันเกิดขึ้นเพราะแบตเตอรี่อันนี้มันเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ แต่ว่าไฟที่ออกมาเนี่ยเป็นไฟ ห้า โวลต์ usb หรือบางทีเกินกว่า ห้า โวลต์ด้วยถ้าเป็น พี ดี หรือ คิว ซี เนี่ยออกถึง เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ อะไรเลยก็มี ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ปลายทางของเรารองรับแค่ไหนจะดึงไฟกี่โวลต์ไปใช้ เขาก็เลยต้องมีค่า พี ซี อาร์ หรือ Power Conversion Rate ปกติเนี่ยเขาจะตีไว้ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ power bank รุ่นใหม่ๆนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี จริงๆ บางบางรุ่นอาจจะต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ยี่สิบห้า ก็มี แต่ว่าเขาตีไว้ที่ สามสิบ แล้วกัน ถ้าแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เจอ power conversion rate เข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ที่จะใช้ได้จริงๆ ถ้าแบตเตอรี่ในมือถือของเรา สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จมือถือไปหนึ่งรอบเต็ม สี่พัน มิลลิแอมป์ ก็เหลืออีก สามพัน อีก สามพัน นั้นเอาไว้ใช้กับชาร์จ ไฟฉาย ชาร์จอุปกรณ์อย่างอื่น ชาร์จ wireless ชาร์จอะไรต่ออะไรก็ได้ หรือว่าพอท่านไปอยู่ในสถานที่ ที่มันชาร์จได้ ชาร์จเติม power bank ของเราเอาไว้ได้เรื่อยๆ ราคาขนาดนี้ถือว่าไม่แพงได้แบตเตอรี่มาก้อนละ สองร้อย สองก้อน สี่ร้อย อันนี้ สามร้อย กว่าบาท เจ็ดร้อย กว่าบาท ปลอดภัย ท่านไม่ต้องไปเสี่ยงนะ ไม่ต้องไปลุ้นว่ามันจะตูมตามขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้กับแบตพวกนี้นะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหมดแล้วเนี่ยบวมป่องเลย นี่มันยุบลงแล้วนะ เพราะว่าผมถอดออกมาจาก เครื่องแล้วไง จริงๆมันบวมบวมยิ่งกว่านี้อีก บวมจนในฝาพลาสติกเนี่ยมันดันออกมา เกิดขึ้นได้ภายในคืนเดียวเลยนะ ไม่น่าเชื่อฮะ ตอนตอนแรกมันยังดียังปกติอยู่เลยนะ พอรุ่งขึ้นอีกว่า เอ๊ะ ทำไมผมใส่ซองแล้วมันใส่ไม่เข้า เดี๋ยวทดสอบให้ดูกันนิดนึงนะครับ ว่าเขาได้มาตรฐานจริงตามที่แจ้งไว้หรือเปล่า เข้าไปที่ฟังก์ชันการตรวจสอบระบบ Fast Charge คลิกเข้าไป auto เลยนะ auto Detect อ้าว Power Delivery ตอนนี้ไม่รับเพราะว่าเราเสียบที่ช่อง usb Type A อยู่ ใช้ Apple พวก iPhone iPad อะไรพวกนี้ได้ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ แล้วก็เป็น ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ธรรมดาเนี่ยใช้ได้หมดเลย Samsung เก้า โวลต์ ใช้ได้ Huawei ห้าเก้า สิบสอง โวลต์ ใช้ได้ คิว ซี สอง ใช้ได้ คิว ซี สาม ใช้ได้ อันนี้คือ USB A รองรับหมดเลย ถ้า VOOC ของ Oppo อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ ไม่ support ก็จริงแต่ใช้ได้นะ ใช้ได้เป็นแบบ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ ธรรมดา มาตรฐานอื่นไม่รับเนี่ยใช้ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ ยังได้หมดนะครับ ยัง backward compatible กลับไปได้หมด อันนี้จะลองดูที่ Type C บ้าง ติดขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับ ใช้เมนู Fast Charge เหมือนเดิม อันนี้ผมต่อสายแล้วนะ Auto Detect คราวนี้ พี ดี ได้แล้วเห็นไหมฮะ Power Delivery ได้ มาตรฐานของ Power Delivery เนี่ยต้องเป็น Type C อยู่แล้ว เมื่อกี้เราเสียบ Type A มันไม่ขึ้น ได้ถึง สิบแปด วัตต์ สูงสุดได้ถึง สิบแปด วัตต์ คิว ซี สอง คิว ซี สาม ก็ยังใช้ได้ สิบสองจุดหนึ่งเก้า โวลต์ คิว ซี สอง ได้ถึง สิบสอง โวลต์ คิว ซี สี่ ก็ยัง support นะครับ ตัวนี้เลยเถิดไปถึง คิว ซี สี่ เลย หัวเว่ย ทั่วๆไปนี่ก็ได้ USB Type C to Type C จะ support ได้เยอะกว่า อันนี้ก็มาพิสูจน์ให้ดูเผื่อท่านที่จะข้องใจว่าเอาไปใช้อะไร ได้ไม่ได้แค่ไหน สูงสุดประมาณ สิบแปด วัตต์ เหลือๆแล้ว อย่างผมชาร์จกล้อง Action Cam หรือกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Pocket ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เต็มตามมาตรฐานเลย ก็จะเป็นเครื่องชาร์จแบตให้เราด้วยนะ ถ้ากรณีที่เราไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปไหนไกลๆหลายๆวันเนี่ย ถอดมาชาร์จพวกนี้ก็ได้บางที ชาร์จตัวนี้ไว้อันนึงนะ ชาร์จกับในตัวมันไว้อันนึง แล้วแบตสำรองที่เราใช้ใช้ไปบ้างแล้ว เราก็เอามาชาร์จกับ ตรงนี้ใช้เป็น charger ได้อีก แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินท่านก็ถอดมาใส่ในไฟฉายใส่ในอุปกรณ์อย่างอื่น เช่นพัดลมอะไรก่อนก็ได้ ถ้าตั้งกลางคืนต้องการจะนอน หรือว่าถ้าพัดลมท่านมีพอร์ตอยู่แล้วท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ท่านก็เอาตรงนี้ ไปเสียบพัดลมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องถอดถ่านถอดเข้าถอดออกให้มัน วุ่นวายเสียเวลาหลายอย่าง ก็เอาไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณาเลือกหาอุปกรณ์ที่ดีที่ปลอดภัยนะฮะ เน้นเสมอเลยถึงคำว่าปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้สำหรับ LiitoKala Lii-MP2 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ